สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ทำตำเขาเรียกว่าตำหน่อไม้เนาะแล้วก็ใส่ซีฟู้ดด้วยนะคะ จะมากินขนมจีนนะคะ วันนี้มีขนมจีนนะคะ นะคะ ลองดู มีแต่คนแบบคลิปกินอะเนาะเราก็อยากทำมั่งนะคะเนี่ย ลองดูสิ ก็อร่อย จะอร่อยไหม <laughs> วิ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 ได้เลยค่ะตำหน่อไม้นะ ใช้หน่อไม้แทนตำแบบส้มตำค่ะ ใช้หน่อไม้แทนใน แทนมะละกอนะคะ จัดป้ายนะคะ โอ้ เอาละสิ น้ำลาย อร่อย ใช้ได้เลย เผ็ด อืม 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 เผ็ดเผ็ดค่ะ เผ็ดเลยนะ มาทาน ตำหน่อไม้ด้วยกันนะคะ ลองทำดูอร่อยนะ ใช้หน่อไม้กระป๋องก็ได้ หน่อไม้ที่ เขาหั่นมาแล้วอะค่ะ มันเป็นเส้นๆอะ อืม เผ็ด <laughs> ตำแบบส้มตำอร่อยดีค่ะ ต้องเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนนะคะ ต้องไปตำให้น้ำเขาออก ใช้ได้เลย เมนูใหม่ อร่อย นี่ เผ็ด มันคำโตไม่ได้ค่ะ แสบปากแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ยแหละที่กินโชว์แบบเนี้ย กินแบบนี้นะคะ ก็ลองดู ไม่มีอะไรทำค่ะ กินให้ดูเลย หลายๆคนอาจจะอยากแบบเออเห็นเขากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ไม่มีใครอยากดูก็ได้ <laughs> โอ้โหเผ็ด โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมีน้ำมูกน้ำตาไหลออกมา ไม่น่าเกลียดนะคะ จะไม่สวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ค่ะ นะคะ ตำหน่อไม้นะคะ ตำหน่อไม้นะคะ ใส่ทะเลนะคะ ใส่ซีฟู้ดเด้อ แล้วก็ขนมจีนนะคะ วันนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ